ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardZ ครับย้อนวันวานครับห้าสโมสรที่คว้าแชมป์ได้แบบพลิกความคาดหมายครับการแข่งขันไทยลีก สองพันยี่สิบ ผ่านมาแล้ว สี่ นัด แต่ตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีมติสั่งให้เลื่อนการแข่งขันฟุตบอลในประเทศออกไปก่อนนะครับจากผลกระทบของไวรัสโดยจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม เนื่องจากในช่วงเวลาว่างของแฟนบอลครับเช่นเดียวกันครับผู้สื่อข่าวสายกีฬาณเวลานี้การแข่งขันกีฬาแทบทุกประเภททั่วโลกนะครับถูกสั่งให้เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเพื่อหนีจากสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ทำให้วันนี้ผมจะพาท่านย้อนไปดูวันวานไปดูห้าสโมสรในยุคไทยลีกที่คว้าแชมป์แบบเหนือความคาดหมายหลังจากที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหักปากกาเซียนเบียดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ผูกขาดแชมป์มาตลอด สิบ ปีหลังสุดครับขึ้นมาผงาดคว้าแชมป์ในลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกของสโมสรเมื่อปีที่แล้วจะมีทีมไหนบ้างลองมาชมกันครับ สโมสรสินธนาครับครั้งที่สามถ้าจะพูดถึงแชมป์ไทยลีกที่เหนือความคาดหมายฤดูกาลหนึ่งก็ต้องยกให้การคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของบ้านจัดสรรสโมสรฟุตบอลสินธนาในไทยลีกครั้งที่สามในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำมากที่สุดครั้งหนึ่งเพราะเวลานั้นแทบไม่มีใครเชื่อว่าทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งจะสามารถทำได้ ย้อนไปในไทยลีกครั้งที่สองสินธนาสร้างชื่อเหนือความคาดหมายมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยการก้าวไปจบในตำแหน่งรองแชมป์พร้อมกับมีคะแนนเทียบเท่าแชมป์อย่างทหารอากาศแต่นั้นก็มีหลายเสียงบอกว่าพวกเขาฟลุกครับก่อนที่สินธนาจะตอบกลับคำสบประมาทด้วยการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ในครั้งที่สามใครจะเชื่อว่าทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะอายุ ยี่สิบ ต้นๆไม่ว่าจะเป็นเสกสรรปิตุรัตน์ธนัชชัยบริบาลนิเวศศิริวงศ์กิติศักดิ์ระวังป่าธงชัยอัครพงศ์สตูพ่ายศรีนรงค์สันติชัยเผือกชูศักดิ์สุวรรณาที่แทบจะยกมาทั้งชุดเยาวชนทั้งหมดครับจะสามารถเอาชนะแข้งรุ่นพี่จากทีมอื่นๆได้พาทีมคว้าโทฟี่แชมป์ลีกได้ครับโดยเฉพาะเกมนัดสุดท้ายสินธนาต้องเจอกับ บี อี ซี เทโรศาสนะทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ปีดังกล่าวด้วยซึ่งหากเทียบขุมกำลังกันแล้วครับทีมเจ้าของฉายาหมู่บ้านจัดสรรดูเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดและโจทย์ที่พวกเขาต้องเอาชนะก็คือต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อตำแหน่งแชมป์ เก้าสิบ นาทีของเกมการแข่งขันครับยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนจะเป็นเสกสรรปิตุรัตน์ครับซันโวประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บพาทีมคว้าแชมป์แบบพลิกความคาดหมายของวงการฟุตบอลไทยเวลานั้นและนั่นเป็นจุดสูงสุดของสโมสรสินธนาที่พวกเขาเรานักเตะดาวรุ่งเดินพาเหรดก้าวมาติดทำเนียบทีมชาติเกือบค่อนทีมครับธนาคารกรุงไทยครับในไทยลีกครั้งที่เจ็ดครับอีกหนึ่งแชมป์ไทยลีกที่เหนือความคาดหมายต้องยกให้กับไทยลีกครั้งที่เจ็ดที่สโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงไทยก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์ครั้งนั้นนะครับด้วยการเอาชนะ บี อี ซี เทโร และการท่าเรือ สองทีมเต็งในการแข่งขันฤดูกาลดังกล่าว โดยเฉพาะการดับฝันมังกรไฟคว้าแชมป์ไทยลีก สาม สมัยติดต่อกันได้สำเร็จ ธนาคารกรุงไทยครับเข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกตั้งแต่เริ่ม ก่อนที่จะตกชั้นในปีแรก ซึ่งพวกเขาใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีครับในการกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง แต่การกลับมาเล่นในไทยลีกครับ พวกเขาไม่ได้มาเป็นทีมใหญ่ลุ้นแชมป์แต่อย่างใด เรียกได้ว่าเป็นทีมไม้ประดับของการแข่งขันก็ว่าได้ ไทยลีกครั้งที่เจ็ดครับธนาคารกรุงไทยมีการปรับทัพด้วยการเสริมผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ระดับแถวหน้าของไทยลีก แต่การเอาจริงเอาจังขององค์กรครับ ที่เทงบเข้ามาสนับสนุนทีมมากขึ้น ก็ทำให้พวกเขาครับก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ในปลายฤดูกาล ชนิดที่ไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะทำได้ครับ แถมปีถัดไปครับพวกเขาก็สามารถป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย และยกระดับสโมสรขึ้นมาเป็นทีมหัวแถวของฟุตบอลไทยลีกได้สำเร็จครับ พนักงานยาสูบครับในไทยลีกครั้งที่เก้านะครับ นี่คือแชมป์ไทยลีกที่เหนือความคาดหมายที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับการผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสโมสรพนักงานยาสูบในไทยลีกครั้งที่เก้าครับ ซึ่งก่อนเริ่มฤดูกาลน้อยคนนักจะกล้าพูดว่า พวกเขาจะได้เป็นแชมป์ไทยลีก ย้อนกลับไปสามฤดูกาลก่อนหน้านั้นครับ ในไทยลีกครั้งที่หก เจ็ด และแปดนะครับ พนักงานยาสูบคือทีมในโซนท้ายตารางที่ดิ้นรนหนีการตกชั้นทุกปี โดยเฉพาะไทยลีกครั้งที่แปด พวกเขาเอาตัวรอดจากการเพย์ออฟกับสโมสรตำรวจ จนได้อยู่บนลีกสูงสุดแบบหืดขึ้นคอเลยครับ แม้จะเอาตัวรอดได้แต่ก่อนเปิดฤดูกาลพวกเขาเสียนักเตะแกนหลักของทีมออกไปเกือบหมดครับ หลงเหลือขุมกำลังใช้งานเพียงไม่กี่ราย ซึ่งก็มาจากสโมสรที่มีการปรับโครงสร้างใหม่ โดยเฉพาะยกทีมงานสตาฟโค้ชแซมบ้าที่นำโดยโชเซ่อันเวสบอจีสมาเป็นแม่ทัพนะครับ ที่นักเตะส่วนใหญ่ก็คือแข้งดาวรุ่งผสมกับนักเตะโนเนม ส่วนพวกที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จัดประเภทเป็นใกล้ปลดระวางครับ สุดท้ายครับทัพสิงห์อมควันสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการก้าวไปเป็นแชมป์ไทยลีกครั้งที่เก้าได้สำเร็จ เอาชนะทีมเต็งอย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และโอสถสภา ชนิดกลายเป็นเทพนิยายลูกหนังเมืองไทยในเวลานั้นไปเลยครับ ต่อมาคือมหาวิทยาลัยกรุงเทพครั้งที่สิบนะครับ ตำแหน่งแชมป์ไทยลีกครั้งที่สิบเซอร์ไพรส์ไม่ต่างจากฤดูกาลก่อนเลยครับ เมื่อสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพก้าวมาสู่ตำแหน่งแชมป์ในไทยลีกปีนี้ ชนิดที่ไม่มีใครคาดถึงครับ เป็นความจริงที่ว่าพวกเขาคือพลังหนุ่ม ที่ไม่ใช่ว่าใครจะเอาชนะง่ายๆ ในมุมมองของแฟนบอลชาวไทยนะครับ รวมไปถึงสื่อฟุตบอลไทยในยุคนั้น ยังมองว่าม.กรุงเทพยังไม่ดีพอ ที่จะก้าวไปลุ้นแชมป์กับทีมบิ๊กเนมทีมอื่นๆครับ ม.กรุงเทพภายใต้การคุมทัพของกุนซือมาดเข้ม อย่างสมชายซับเพิ่มออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการแพ้ธนาคารกรุงเทพไปหนึ่งต่อสอง หลังจากนั้นครับพวกเขาก็ทำผลงานออกมาเกาะอยู่ในกลุ่มหัวตารางโดยตลอดครับ แต่ก็ไม่เคยก้าวไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำของตาราง แม้ว่าจะเป็นทีมที่ได้ลุ้นแชมป์แต่ก็ถูกมองข้ามว่าคงไปไม่ถึงฝันครับ เพราะถ้าเทียบขุมกำลังกับทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างพนักงานยาสูบ บี อี ซี เทโรศาสนะ และโอสถสภานะครับ พวกเขายังดูเป็นรองอยู่เยอะครับ โดยสามนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ เขายังรั้งอันดับที่สาม มีคะแนนเท่ากับ บี อี ซี เทโร และตามหลังพนักงานยาสูบแชมป์เก่าอยู่หนึ่งคะแนน ซึ่งในเกมนัดที่ ยี่สิบ ครับ บี อี ซี เทโร และพนักงานยาสูบสะดุดทั้งคู่ และพวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่ง จนก้าวไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงเป็นครั้งแรก สองเกมสุดท้ายครับหากเก็บได้ หก คะแนน ก็จะคว้าแชมป์ทันที และม.กรุงเทพก็ทำได้ตามเป้าหมายครับ โดยเฉพาะในเกมนัดสุดท้ายเปิดบ้านเอาชนะพนักงานยาสูบแชมป์เก่า หนึ่งต่อศูนย์ ได้ประตูชัยจากสุริยา ดอมไถสง คว้าแชมป์ไปครองครับ พร้อมกับส่งนักเตะชุดนั้นครับ แจ้งเกิดจนก้าวไปสู่ทำเนียบทีมชาติไทยหลายคนครับ และล่าสุดของเราครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครั้งที่ ยี่สิบสาม ปิดท้ายกันที่กวางโซ้งมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีกที่ผ่านมาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์แบบเหนือความคาดหมาย แม้ว่าพวกเขาจะก้าวมาเป็นทีมหัวแถวของวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบัน แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นฤดูกาลนะครับ น้อยคนจะคิดว่าพวกเขาจะทำได้ครับ การคว้าแชมป์ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองสมัยติด ในปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด และแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบแปด พากวางโซ้งมหาภัยครับก้าวขึ้นมาเป็นบิ๊กเนมของวงการฟุตบอลไทยในพศนี้ แต่สำหรับการก้าวเข้ามาลุ้นแชมป์ครับ หลายคนยังมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขา โดยเฉพาะการไม่ได้เป็นทีมเจ้าบุญทุ่มเหมือนสองฤดูกาลก่อนครับ การต้องปล่อยนักเตะค่าเหนื่อยสูงออกไปเพื่อลดการใช้จ่าย ทำให้พวกเขาต้องปรับทัพกันพอสมควรครับ แต่ก็ยังดีที่พวกเขามีการบริหารระบบดาวรุ่งที่ดี ทำให้ทีมไม่ได้รับผลกระทบใดๆครับ แถมการบริหารทรัพยากรนักเตะที่มีอยู่ โค้ชไอตันเดอะซินวาก็ทำได้อย่างชาญฉลาดครับ จนทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ในเกมนัดสุดท้ายครับ เชียงรายมีหน้าที่แค่ลงไปเล่นให้ดีที่สุด ในการออกไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ต้องการคะแนนในการหนีตกชั้นนะครับ เพราะโมเมนตัมอยู่ทางฝั่งบุรีรัมย์ที่มีหวังแค่ว่าผลการแข่งขันอีกสนาม ระหว่างเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่ตกชั้นไปแล้ว เจอกับบุรีรัมย์จะเป็นใจครับ และทุกอย่างก็เป็นใจจริงๆครับ เชียงรายบุกไปเอาชนะสุพรรณบุรีขาดลอย ห้าต่อสอง ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่มีคะแนนนำกวางโซ้งอยู่ สอง แต้ม ก่อนเกมนัดสุดท้าย ถูกเจ้าถิ่นเชียงใหม่ เอฟ ซี ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในนาทีที่ แปดสิบแปด และจบด้วยสกอร์นี้ครับ ห้าสิบแปด คะแนนคือคะแนนที่เชียงรายและบุรีรัมย์ทำได้เท่ากัน เมื่อจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า แต่เทียบผลแบบ head to head ครับ ปรากฏว่าเชียงรายดีกว่าครับ เพราะชนะเกมเหย้า สี่ต่อศูนย์ และเกมเยือนไปเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ ครับ ผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสรไปครอง อย่างเหนือความคาดหมายเลยครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับ และถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมาย และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับ ท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้นะครับ สวัสดีครับ